อยากเลิกเหล้ารับโชคตรุษจีนใช่ไหม วันนี้เรามีวิธีจำสายด่วนเลิกเหล้า 1413 แบบโคตรง่าย ด้วยพลังการ์ตูน มาดูกันเลย นี่ไง 1413 สายด่วนเลิกเหล้าและการเสพติด แล้วก็เขาเป็นนินแมวเป็นนินแมวอย่างนี้ เติมหนวดให้เขา แล้วก็วาดรูปให้เขาเป็นหน้าแมว เป็นหน้านินแมวอย่างนี้ ปึ๊บ ชึบแล้วก็ วาดนี้ตรงข้างบนนี้เขามีรูปขวดเหล้าที่โดนกากบาททิ้งนะครับ เพราะเขาไม่กินเหล้าอีกต่อไปแล้วนะครับแล้วก็วืด วืด แล้วก็อาจจะใส่ ดาบไปเขาหน่อยก็ได้ ดาบสองข้างอย่างนี้ ดาบสองข้าง ดาบสองข้างก็สามารถเป็นเลขหนึ่งได้นะ แต่ว่าพี่ชานอฟสกี้เนี่ย ในภาพนี้ใช้เลขหนึ่งใช้ดวงตาของเขาเป็นเลขหนึ่ง อย่างนี้ โอเคไหมทวนอีกทีนะ นี่ไง 1 4 1 3นะจมูกเนี่ยเขามีหนวดจิ๋มโผล่มา <laughs> โอเคไหม1413จำได้ยัง ใช้ช่วยตัวเองหรือช่วยคนอื่นก็ได้นะ สายด่วนเลิกเหล้าและการเสพติด แต่ไม่ช่วยตีหิตนะ จะบอกให้ ใครอย่าทะลึ่งไปผวนเนี่ยเดี๋ยวตบปากเลย เลิกเหล้าได้เนี่ยถือเป็นหนึ่งในศีลห้าข้อเลยนะ ใครเลิกเหล้าได้เนี่ยรับรองเลยว่าชีวิตดีขึ้นแน่นอน เราจะเลิกเหล้าแต่นินจานชานอฟสกี้จะไม่เลิกเล่าเรื่อง ฮ่าฮ่าโอเคสำหรับวันนี้นินจานชานอฟสกี้ขอส่งความรักและความรู้ให้กับทุกคนเช่นเคย บาย